อุ้ยโอ้คู่นี่พี่น้องมาเบิงสายแคระคือมารอสิพี่น้องเนาะ อุ้ยเบิงขาเพิ่นพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเบิงบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง หล่อมากพี่น้องควายตัวนี้หล่อมากสูงถึงเมตรบ่นี่ สูสีเนาะบ่แปดสิบ โอ้เนาะ บ่บ่โอ้ยพี่น้องนี่คือแคระโดยตรงเลยพี่น้องสายแคระ นี่คือพ่อพันธุ์สายแคระได้เลยพี่น้องอู้หล่อ รูปบักเขาเนี่ยคือได้นี่ หน้าตาตนโตหล่อครับพี่น้องอุ้ยพี่น้อง ควายเคราะห์เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งขาเพิ่นพี่น้องอันดับแรกให้เบิ่งขาแข้งตนโตเพิ่น เปิดไปจักแสนสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องบ้านสว่างชาแนลมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องรับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้คือคักพี่น้องเนาะว่าอย่างต่อพี่น้องเนาะ ได้ขายหรือบ่ได้ได้ขายครับนี่
บ่ทันได้ขายอยู่ครับ
อันมันมัน <laughs> วานเห็นบอกเวียดเวียดนี่
ราคามันบ่ได้กันก็เลย
เออเนาะ โอ้เวียดนี่
บ่สีดก็สีดสีดไว้ครับหมด
สีเร็วข้างเนาะ เอ้ยเวียดนี่เวียดนี่มือไว
สิเอาห้าพันเพิ่นให้สี่พันห้าก็เลยบ่ได้กัน
โอ้นิดเดียวเนาะนิดเดียวบ่ได้เนาะ
ห่างกันอยู่ห้าร้อย
โอ้ต่างกันอยู่หาร้อยพี่น้องเอ้ยก็บ่เอาของกันเนาะชีดแล้วก็น่าจะเอาเนาะ อันนี้คือแม่แม่สาวเด้พี่น้องเป็นแม่สาวแม่สาวเพิ่นเปิดไว้สองห้าเนาะสองห้าแต่ว่าเวียดเขาต้องมาให้สองสี่ห้าบ่ทันใดกัน
หลักหมื่นครับหมื่น
เออ หลักหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ หลักหมื่น เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดอยากให้ได้หลายกว่าเวียดแน่เพิ่นว่าอย่าให้น้อยกว่าเวียดเถอะเพิ่นว่าเนาะโทรมาได้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าสี่หก
หนึ่งห้าสี่หกมาจากไสครับ
มาจากโพไซครับ
ผู้ชัยร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้เป็นแม่สาวดิพี่น้องเนาะแม่สาวงามอ่ะเวียดบ่ได้ไทยเฮาไปเลี้ยงดีกว่าพี่น้องเนาะให้เพิ่นเกินเวียดในจักน้อยก็ได้เพิ่นว่าลักสี่ห้า เวียดเพิ่นให้เฮาเพิ่นอยากได้ลักห้า รุดจักร้อยหนึ่งสิบ่ได้บ่เนาะ <laughs> ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ข้องห้อยบ่ครับ
แม่นครับ
เปิดไปจักแบบจักบาทครับผม
ห้องเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่น บาทบู๊ยพี่น้องมาเบิ่งควายยากเพิ่นพี่น้องเนาะเอาเป็นพอขอกพอขายพอพันสูงได้บ่ร้อยเจ็ดนี่ สูสีเนาะสูสีเพราะว่าผมร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าบ่เต็มบันไดพี่น้องเบิ่งเครื่องเบิ่งไข่เพิ่นพี่น้องเนาะเป็นพอพันธุ์ยากเบิ่งเบิ่งเขาเพิ่นเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะเอาเป็นพอขอกพอไข่พอพันธุ์เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องหน้าสวยหน้าหล่อพี่น้องพูดอ่ะบักใหญ่เบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องเนาะ บู๊ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่น ใหญ่ยักษ์พี่น้อง แปดหมื่นกว่าเพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวแปดเท่าใดผมจำไม่ได้เพิ่นบอกมึงหันนี่พี่น้องเนาะพูดอ่ะสูงอีหลีพี่น้องสูง สูงจริงสูงจริงใหญ่จริงพี่น้องเนาะใหญ่จริงเอาเป็นพอขอกพอไข่พอพันธุ์ได้สบายเลย
เสื่องดีนะเสื่องดี
โอ้ได้การแล้วเนาะได้การแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้เอาไปไปลูกไปไปหัวมาพา
สูบยาให้เบิดม่วนแล้วมันดึกเอา
โอ้ สบายเลยว่าซั่นเป็นพ่อคอกพ่อไข่พ่อพันธุ์เป็นเขานี่สวยแล้วพี่น้องเขานี่งามๆผมให้เบิ่งเขาเบิ่งให้พี่น้องเนาะสุดยอดแป้นยังก็เลยฮึหรือเท่าใดก็เปิดไว้เท่าใดก็
เก้าหมื่นครับ
เออเก้าหมื่นนะพี่น้องเก้าหมื่นบาทเด้อเพิ่นห้องไว้เปิดไว้ให้ต่อรองเด้อพี่น้องเนาะอ่ะๆมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้แหน่
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามหนึ่งแปดหนึ่ง
สามหนึ่งแปดหนึ่ง
สามศูนย์สามครับ
สามหนึ่งสามอันสะดวกบ่ไปทายทั้งหนาให้นำนี่สะดวกอยู่บ่เอายืนยืนกับงัวเด้อเออกับควายเด้อเดี๋ยวสิทายให้โอเคมาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นพี่น้องปุ้ยอันนี้คือพ่อพันธุ์ยักษ์ใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้องพูดเบิ่งคนกับควายพี่น้องสูงพอกันสุดยอดสุดยอดเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆมาเบิ่งควายเผือกควาย ดำงามๆพี่น้องเนาะสวัสดีครับขออนุญาตครับผม อันเผือกกับดำเนาะ หน้าตาตนโตขั้นดำคือกันคือกันเลยแต่ว่านี่มันเผือกกับดำโตกับทอๆกันเปิดไว้ไล่ได้จังไดลูก
คู่นี้เปิดไว้สี่หมื่นสอง
สี่สิบสองเป็นครูพี่น้องเนาะสี่สิบสองเป็นครู
ตัวแม่
ตัวผู้เผือกผู้ดำแม่ดำนี่สวยเลยพี่น้องเนาะเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องเนาะมาเบิ่งควายงามคือเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องอัตลักษณ์สุดยอดเลยสายใดหูสายเพิ่นบ่ลูก
เพชรลำโขง
เพชรลำโขงเด้อสายเพชรลำโขงเด้อพี่น้องอ่าเบิ่งสายเพชรลำโขงสีเพิ่นพี่น้องเนาะสีออกเข้มสีออกจัดเขาเอิ้นเพชรลำโขงเป็นควายอยู่ประมาณสิบเดือนได้บ่ลูก ประมาณนั้นเนาะประมาณสิบเดือนได้พี่น้องเนาะเป็นควายแม่สาวหน่อยเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งถ่ายอันนี้ เป็นผู้สายเผือกสายเขาเปิดกว้างดีดีพี่น้องเนาะเบิ่ง เล็บเผือก อ่าเล็บแก้วเขาแก้วเพิ่นพี่น้องเนาะหน้าตาตนโตเพิ่นเขาเปิดกว้างดีตนโตดีสูงอยู่ประมาณร้อยอ่ายี่สิบห้าบวกลบผมประมาณเอาดิพี่น้องเกือบร้อยสามสิบแล้วพี่น้องเนาะเกือบร้อยสามสิบทั้งสองตัวสูสีกัน เปิดไว้สี่สิบสองสองตัวเนาะลุงเนาะเดี๋ยวสิไปทายถ่ายขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ก่อน
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
สองศูนย์สี่สาม
สองศูนย์สี่สามมาจากไสยังลูก
มาจากสมเด็จกาฬสินธุ์
สมเด็จกาฬสินธุ์ควายงามสมเด็จเพิ่นพี่น้องเนาะสี่สิบสองถือตัวละสองกว่าแหละพี่น้องเนาะสองกว่ามาเบิ่งต้นโตถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้แม่ได้พี่น้องถ่ายงามต้นโตดีอันนั้นสายเผือกเพิ่นพี่น้องเออผูเออผูผูกับแม่สองตัวถ่ายตัวแม่นี่งามพี่น้องเนาะผูนี่หุ่นดีพี่น้องเนาะหุ่นดีโครงสร้างได้โอ้สูงร้อยสามสิบได้พี่น้องเนาะมึงหันผมว่ายี่สิบห้าน่าจะถึงร้อยสามสิบแต่ว่าตัวแม่นี่ร้อยยี่สิบห้าได้ต้นโตดีสีสันดีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะควายงามเพิ่นจากสมเด็จกาฬสินธุ์สองตัวสี่สิบสองสองตัวเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะนี่คือราคาควายเปิดไว้มื้อนี้ <laughs>
ลงแล้วนะพ่อน่ะ
เฮ้ยใส่ตัวใด
ของแปลกนะ
นี่บ่
แม่นครับคู่นี่
โอ้ยโอ้คู่นี่พี่น้องมาเบิ่งสายแคระคือมารอสิพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง หล่อมากพี่น้องควายตัวนี้หล่อมากสูงถึงเมตรบ่นี่ สูสีเนาะบ่แปดสิบ โอ้เนาะ บ่บ่โอ้ยพี่น้องนี่คือแคระโดยตรงเลยพี่น้องสายแคระ นี่คือพ่อพันธุ์สายแคระได้เลยพี่น้องอู้รอ ลูกบักเขาเหนียวคือได้นี่ หน้าตาตนโตรอครับพี่น้องอุ้ยพี่น้อง ควายเคราะห์เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งขาเพิ่นพี่น้องอันดับแรกให้เบิ่งขาแข้งตนโตเพิ่นเปิดไว้จักแสน
เปิดไว้ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นเด้อพี่น้องเปิดไว้ห้าหมื่นเป็นพ่อพันธุ์เอาไปเป็นพ่อพันธุ์สายแคะมึงหันเห็นแม่พันธุ์สายแคะอยู่หันพี่น้องเอ้ยซื้อแม่พันธุ์จากผมไปแล้วก็มาซื้อพ่อพันธุ์ตัวนี้เด้อพี่น้องเอาไปผสมกันโอ้หน้าตาได้เลยพี่น้องหน้าตาตนโตรอได้เลยพี่น้องห้าหมื่นอันนั้นตัวแม่
แม่นครับ
โอ้แม่คือกันพี่น้องนั่นแม่สายแคระคือกันควายน้อยเปิดไว้จังไหนตัวนั้น
เปิดไว้หมื่นสองพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสวยสวยพี่น้องสีสันดีดีสีสันสีดอกเหล้าดีดีพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันกับห้าร้อยเอาแต่ว่ามาออนซ่อนตัวนี้อีกทีหนึ่งพี่น้องรอรอจัดเขาเอิ้นรอจัดพี่น้องเบิ้งแข้งขาเพิ่นพี่น้อง โอ้บักพร้าวเพิ่นนี่คือสายรอ อายุเพิ่นถึงปีแล้วบ่ฮือ
โอ้ สิเข้าสองปีแล้ว
โอ้สิเข้าสองปีแล้วพี่น้องอู้แต่ว่างามพี่น้องเนาะต้นโตดีโอ้ยคันผู้ใดมีร้านกาแฟเด้อพี่น้องเนาะเอาไปโชว์ร้านกาแฟสุดยอดเลยนี่พี่น้องเอาไปเป็นพ่อข้อพ่อค่ายพ่อพันห้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองต่อได้จักหน่อยเนาะ แต่ว่างาม
ต่อได้ครับต่อได้
รอรับประกันความหล่อตัวจริงหล่อมากเชื่องเชื่องหูหูควายแคะจะมีเอกลักษณ์ตัวหนึ่งคือหูพี่น้องเนาะคือเชื่อง อ่ะหลังเพิ่นพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลยเบิ่งถ่ายจักหน่อยกันนะ
ครับเบิ่งไทย
อ่ะเบิ่งถ่ายคักๆพี่น้อง มาเบิ่งถ่ายเต็มเปเลยพี่น้องถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะถ่ายเต็มเปนี่ตันคักพี่น้องเนาะ อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งข้างนี่แหงรอ สุดยอดสุดยอดห้าหมื่นสุดยอดอันนี้หมื่นสอง แคะคือกันพี่น้องแม่สาวหน่อยแคะคือกันมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบาทนะ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หกสองหกสอง
หกสองหกสองเด้อพี่น้องเด้อควายอยู่ใส่กันเลย
อยู่ยโสครับ
ยโสเฮานี่แหละเนาะอุ้ยพี่น้องควายแคระ รอคักรอจัดขอบคุณหลายๆมันครับผมสายข้าวเหนียวเพิ่นว่าคือแล้วพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับสายข้าวเหนียว
คือแล้วพี่น้องอ่ะมันมันครับผมขออนุญาตทายถ้ำครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะครับผมอันเป็นแม่ลูกกันบ่ครับ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะนี่ลูกเพิ่นเนาะลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ได้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่แม่ลูกแหลกงามงามพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณร้อยสี่ได้เนาะ
ร้อยสี่ได้
ร้อยสี่บวกลบเลยพี่น้องใหญ่ครับลูกสาวงามพี่น้องเนาะเป็นควายลูกแหลก บ่มีบอนตีผมจักสีว่าจังไดงามเบิดเอาว่าง่ายว่างามเบิดเนาะงามทั้งแม่ทั้งลูกเปิดไว้บาดนี้
เปิดไว้ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มพี่น้องเนาะห้าสิบห้าเป็นแม่ลูกงาม งามทั้งแม่ทั้งลูกตีบ่ได้เลยพี่น้องเนาะเขาก็งามเขาขั้นสอนสวยมากเลยพี่น้องเนาะงามงามแข้งขาดีเบิดรับประกันตำหนิทุกอย่างเปิดไว้ห้าสิบห้าเพิ่นมาจากไส
มาจากสารคาม
สารคามควายงามสารคามเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ขออนุญาตเบอร์ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง สามสองสี่หกเอาควายงามไปเลี้ยงเอาควายพัฒนาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะหาสิบหาเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองสองตัวแม่ลูกเด้อพี่น้องเนาะได้เลยเนาะเป็นสายพัฒนาได้เลยหัวตาลูกแรกไปต่อได้พี่น้องเนาะไปต่อได้ยาวยาวๆไปเลยแม่นี้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ
สาวน้อยให้เจ้าบาทครับนี่ หมื่นหนึ่งพอดีหมื่นหนึ่งพอดีเป็นแม่สาวหน่อยสายเลี่ยงพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยสายเลี่ยงอายุยังหน่อยพี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเอาไปเติมเต็มพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นซื้อราคาควายแม่สาวน้อยบ้านๆของเรา อันนี้ผู้ใดซื้อควายแนวนี้ได้กำไรได้พี่น้องเพราะว่ามันยังจอยอยู่เอาไปเติมเต็มเต็มขึ้นมานี่ใหญ่ได้พี่น้องควายตัวนี้โค้งสร้างเพื่อใดเนาะสูงอยู่ประมาณร้อย เนาะควายขังขอกอยู่ช่วงเมืองหันพี่น้องร้อยเกือบร้อยสามสิบบวกลบเลยพี่น้องควายแม่สาวหน่อยตัวนี้สวยดีอัตลักษณ์ใดเลยพี่น้องเนาะตาเต็มจำจำได้ของเพื่อนเป็นตาเอาไปเลี้ยงราคาก็น่าต่อรองหนึ่งหมื่นซื้อๆพี่น้องเนาะ ว้ยทายถ้ามาตัวนี้ได้ถือที่สุดมื้อนี้ เปิดไว้ถือพี่น้องเอ้ยเปิดไว้ถือ ต่อได้อยู่บ่ล่ะ ต่อได้จักน้อยเพิ่นว่าจะต่อเพิ่นหลายตัวมันถือได้พี่น้องอันนี้ผมดูแล้วถูกจริงพี่น้องเนาะถูกจริงเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผมมาจากบ้านไหนฮึ
มาแต่ ศรีสะเกษ
โอ้ศรีสะเกษเพิ่นเพิ่นมาจากศรีสะเกษโอ้เสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรพี่น้องเนาะอันนี้คือราคาควายถูกเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นตาเลี้ยง แม่งามๆนี่ผมเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆมันมันครับผมแม่งามนี่จักบาทเนาะพี่น้องเนาะควายงามเพิ่นมื้อนี้ดาวเด่นสำหรับแม่สาวหน่อยอ่ะมื้อนี้เพิ่นผูกไว้ผมพอแต่เห็นเจ้าของเพิ่นจักบาทครับตัวนี้เอาเพราะถามพร้อมกันถามเลยครับ อ่ะเพิ่นกำลังเบิ่ง สองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้เออ ควายงามเฮ้ยเป็นสัตว์ล่ะโอ้เป็นสัตว์แล้ว
เป็นชัดแล้ว
โอ้สองหมื่นเจ็ด ร้อยสามสิบห้าบวกลบเป็นแม่สาวหน่อยๆเนาะแม่สาวมึงงามพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นงามควายงามเบิ่งแข้งขาพี่น้องเนาะใส่ถุงเท้างามเลยสีสันดีตนโตดีเขาเพิ่นพี่น้องยังอันนี้อยู่หน้าหมอท้องดีดีพี่น้องเนาะอัตลักษณ์ได้เลยบักพร้าวเพิ่นงามเป็นควายงามแหละพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้สองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเลยพี่น้องเนาะสองเจ็ดเปิดไว้ให้ต่อรองเฉยๆอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรไปเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองนะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดขอบคุณหลายๆหมันครับผม แม่ลูกเขาเปิดจังไดครับ
สามหมื่นครับ
สามสองตัวป่ะครับสองตัวสามมือนี่ลูกสาวเพิ่นเนาะ ลูกสาวงามงามพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงงามคักตันเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องว่าเบิ่งถ่ายเพิ่นตันจือลือเลยพี่น้องเนาะ ได้เจ็ดแปดเดือนเนาะโดยประมาณเนาะเจ็ดแปดเดือนโดยประมาณนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นทัดท้องหรือบ่ บ่เนาะนี่แม่อ่างดีแม่ใจลูกดีตรงเบิงเบิงอ่างเพิ่นพี่น้องเนาะพุ่งสร้างอ่างตรงข้ามพอแต่เพิ่นผ้าวาพี่น้องเนาะได้ลูกออกมามันเป็นจังซี่พี่น้องได้ลูกแม่พร้อมสามสิบเก้าเนาะลูกเนาะสามสิบเก้าเด้อเพิ่นเปิดไว้สองตัวสามสิบเก้าลูกสาวงามพี่น้องนี่คือลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะนี่ประมาณเจ็ดเดือนโดยประมาณพี่น้องลูกสาวงามงามแม่เพิ่นบานๆแต่ว่าลูกสาวงามสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองสี่
สามสองสี่
เจ็ดหกสามหนึ่ง
เจ็ดหกสามหนึ่งเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดงามๆพี่น้องเนาะสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองขอบคุณหลายๆครับผม บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องออกออกชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องมันคือโผล่แต่หัวตัวนั้น ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิ้นกันสวัสดีครับ